ของฟอง
มันกินไม่ได้ลูกอันนั้นน่ะ
นี่อ่ะเธอจะซื้ออะไรคะ จะซื้ออะไรฉัน เอาเธอ
ตอนนี้เราอยู่กับ
ใจเย็น
ใจเย็น
เฟย
ใจเย็น
ค่ะหิวมากนะจ๊ะ
นะครับ สวัสดีช่องน้องบีคอสก่อน
สวัสดีครับผม
เฮ้ย
ใครครับเนี่ย
ชื่อเฟยครับ
ชื่อเฟยนะครับ
ครับ
เป็นคนละใช้ของบีคอสค่ะ
คนรับใช้ของน้องบีคอสนะครับ ช่องน้องบีคอส
นี่ไง หนูให้อาหารเป็น
โอเค
อิ่มยังคะ
ยังค่ะ
นี่ทางนี้ลูกทางนี้
มาแล้วพี่คอสนู่นน้องพี่คอสนู่นนี่ไง
ลูกหัวได้ไหม
ได้ลูกจับได้เดี๋ยวเขาจะล้างมือ นี่ไงนี่ไง
โอ้ยอยู่นู่น